นั่นไง มันเล่นปืนไอ้เหี้ย หยินมันแคส พวกเราใช่ปะ
มันตายมาตายมาตายมาตาย
สวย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 
พี่เปาพี่เปามานี่มานี่เดี๋ยวพาไป
มึงใส่มึงใส่มึงใส่หน้ากากดิ อันนี้ใครเนี่ย
ผมไม่มีไม่มี ไม่ใช่คนอื่นประชาชนพี่ประชาชนอย่างเงี้ยประชาชน
ไป ไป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 
เอาอะไรเราเคลียร์หมดเลยเหรอ
เออเงียบไปแล้วหมดแล้ว
ไม่ไม่ ไปบัตรบัตรกูหลอกมันแล้วกูเป็นมันด้วยพวกมันด้วยครับ อันนี้ไม่ได้
พี่ไปไม่รู้พี่มันมามันมาพี่
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อันนี้พวกเรานี่พวกเรา
มึงคุมต่อเลยมึงคุมต่อเลย
ผมผมพี่
มึงคุมต่อเลยมึงมึงคุมคุกเลย
มึงคุมเลยไอ้คนคุมคุกคนนึง
เข้ามาก็ตีมึงมีปืนใช่ไหม
มีพี่มี
ไม่มีสองเลย
ไม่ไม่
เรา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 คอยเราคอยเอาศพมาให้เพื่อนดีกว่า
ตรงผมจะบอกให้ตรงข้างหน้านู้นหนึ่งหนึ่งตรงนู้นเลยตรงตรงเออเอแปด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 บีหนึ่ง
ตอนเนี้ย
แล้วก็แล้วก็แปดเออแล้วก็สี่พี่สี่เลขสี่
พี่จะอะไรบ้างพี่
ไม่ถ้ามันเข้ามาต้องต้องส่งไอ้นี่ให้ตำรวจนะ
หรือเราอันนี้ดีวะเรารีบออกไปรวมคนดีกว่าปะ
เออควรออกนะพี่ก็ว่าพี่อยากออกเหมือนกัน
เข้ามาทั้งหมดเลย
เอาเหรอ
ใช่
แต่มันไม่มี
พี่ไปเราเข้าไปคุยพี่ไปขึ้นไปคุยขึ้นไปคุยวอดู
มันไม่มีตัวมันดิ
เอ้ยมันมามันมามามา
ไหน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 
เอาออกเลยอ่ะ
ใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่
โอเคตกใจหมดใช่หรือไม่ใช่
พี่เปา
ใช่หรือไม่ใช่
ผมเองผมเองผมเองพี่พี่ถ้าพี่ตี
มึกมึกเล่นบนรถก่อนมึก
พี่เปา
ไอ้มึก
โอเวน เราตายปะ
รออะไรไหลสัตว์
ไอ้ดิเฮียชุบ
เอาพี่เกตข้างบนหน่อยดิ มันมากันนะเนี่ยดูจากทรงละ
ข้างบนอย่างเงี้ยแล้ว อันนี้แบ็คป่าวะหรือใครวะ
ปืนมาข้างบนหน่อยเร็ว
ข้างล่างผม มันวิ่งไปแล้วมันจะไปโดดเสาสี่แล้ว
พวกมันเยอะวะ
นี่อันนี้ใครนี่ใคร
พี่เปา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 
ไปกระโดดมากระโดดมากระโดดมาควายควายควาย
ควายเหี้ยอะไรสัตว์ลามเหี้ยเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไรสัตว์ลามเหี้ยอะไร
ควาย เอาสิเอาสิตลอมาดิเอาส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 ิ
ไม่เหี้ยเหี้ยสัตว์
มึงทำเหี้ยอะไรให้ปัญญาอ่อน
มันเหี้ยอะไรไอ้สัตว์แล้วมันเหี้ยอะไรอ่ะ ปัญญาอ่อนเหี้ยอะไร
กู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 
ตัวพี่ต้องต้องขึ้นต้องหนีวะต้องหนีวะแยกแยกย้ายกันดิพี่ขึ้นมา
ผลักไปด้วยผลักไปด้วยดิผลักไปด้วยดิ
คุมกูไว้คุมกูไว้
มากครับแบบไฟแตง
มันมันมันโคตรพูดอะไรก็โง่มันมันอุ้มเพื่อนเราเข้ามาแล้วบอกนี่ครับคนเสื้อนี้แหกคุกกูเพิ่งชุบมา
เราต้องรออยู่นี้ป่ะเราต้องรออยู่นี้ใช่ป่ะ
ได้ต้องรอพี่เมา
เออได้ถ้าเราไปก่อนก็ได้
ไอสัตว์ลาปากดีนะไอสัตว์ลง
เออมึงปล่อยมันเหนื่อยลามอ่ะ
พี่ไม้เราควรทำไงดีพี่
เราควรไปดักไอ้ตัวที่จะเกิดต่อ
ข้างในไปข้างในต่อข้างในต่อ
มันทำได้แค่นี้อ่ะเราก็รอเพื่อนอย่างเดียวอ่ะ
อืม เพื่อนรู้ยังอ่ะ
ครับออกก่อนครับ
นี่นี่นี่ไม่ไม่ผมกำลังวิ่งไปครับผมกำลังไปผมกำลังไป
รอบพี่ลองอุ้มอีกรอบ
ไม่ได้
เฮ้ยสแกนมันจะออกแล้วสแกนจะออกพี่ยิงไปดิซ้ายมือยิงไปดิ ยิงดิ
โอ้ภาพไม่ตรง
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยสเก็ตออก
ข้างบนข้างบนทันป่ะข้างบนหอคอยทันป่ะ
ยิงต่อออกประตูนี้ได้ไหมยิงต่อออกประตูนี้ได้ไหมยิงต่อประตูนี้ได้ไหมเนี่ยเนี่ยประตูเนี้ย นะครับ ไม่ล้ม
ล้ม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 ต้องขึ้นไปต้องขึ้นไปเอาคนนึงอ่ะต้องขึ้นไปเอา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 อ่ะ ต้องขึ้นไปเอาอ่ะ ต้องขึ้นไปเอาอ่ะต้องขึ้นไปเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปเอาได้ป่ะขึ้นไปเอาได้ป่ะขึ้นไปเอาได้ป่ะ ขึ้นไปเอาได้ป่ะขึ้นไปเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปขึ้นไปยากขึ้นไปยากขึ้นไปแล้วขึ้นไปขึ้นไปเลย กูโดนสวนกูโดนสวน กูเล็ง วู้หวยคุมไหมนะ
เหี้ยปากมึงผ่อนเหรอไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ได้ป่ะเมื่อกี้ไม่ได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้
พี่
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยมันแหกปากโวยวายจัดเลยไอ้เหี้ยข้างนอกอ่ะ
กูก็ทนหมดแล้วนะ
เออพี่สวยแล้ว น้องมาผมถือให้
กูไปหาที่แอบกัน
มามาผมเอาไปทิ้งเองผมเอาไปทิ้งเองเดี๋ยวถ้าเจอนะไอ้สัตว์กูจะตีปากให้ ไอ้เหี้ยนี่ตัวหัวงอกนี่ว่ะ
เพื่อนเราโดนเหรอวะ เพื่อนเราโดนป่ะพี่ใบ
อะไรนะพี่
เพื่อนเราโดนป่ะ
พี่พี่พี่
พี่รู้เลยพี่ผมมีโทรศัพท์
อะไร
เออพี่พี่เปาพี่เปาดักตรงนี้ก็ได้พี่พี่ตรงนี้ไว้เผื่อมันออกพี่แล้ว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 พี่ไม้พี่ไม้กับผมไปอยู่ตรงนี้ก็ได้พี่บัตรรอรอซ้ำเลยพี่บัตรรอซ้ำเลยพี่
อ๋อตัวนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮียกูสนลีเจ็ดไอ้สัตว์
ไม่มันจะมาหรอ
กูว่าหาทางออกไหม
เราต้องออกไป
ใช่มึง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 มีโทรศัพท์ป่ะเอาโทรศัพท์ไปคุยกับเพื่อนป่ะ
มีพี่ผมมี
เออโทรศัพท์เพื่อนมารับดิให้จบจบไปเลยอย่างงี้มันมันไม่มีอะไรเว้ยทำอะไรไม่ได้ นี่ไงไอ้ไลท์ไลท์จุยซี่นี่คืออะไรใคร
มัน
มันอยู่ไหน ไหน อยู่ไหน
นี่นี่พี่ทางนี้
ขึ้นมาข้างบนป่ะขึ้นมาข้างบนป่ะข้างบนป่ะ มันบังกูไอ้เหี้ยมุมบังมุมมันบังว่ะมุมบัง โอ้โหกูเหลือเชื่อเลยสัตว์
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้ผมไปซ้ำให้
กูเหลือเชื่อเลยเหี้ยสอบไม่ไม่โดนพ่อกูตายเหี้ย ไปดิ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 
เบาพี่ข้างหลัง เอาดิแบ็คเอาดิ
ไปไหนไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แต่งตัวแอปแบลเหรอมึงนัดแหล่เหรอไอ้เหี้ยฮะไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรฮะไอ้เหี้ยแต่งตัวคิดมึงแอปแบลเหรอไอ้สัตว์มึงคิดว่าสาวสาวจะเดี๋ยวแรงมึงเหรอไอ้เหี้ยฮะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แต่งตัวก็เหี้ยไอ้สัตว์หน้าตาก็เหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์ แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์แล้วมึงเหี้ยอะไรพวกมึงชอบพูดกับไม่ใช่เหรอหน้าตาเหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์พูดแล้วรับไม่ได้อะมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย รับไม่ได้ดิมึงไอ้เหี้ยโง่
ไอ้เหี้ยสองเม็ดไม่โดนกู
รับไม่ได้ผูกคอตายดิเต้นขนมจีนผูกคอดิ
บูลลี่เฉยเลย
บูลลี่อ่ะ
เป็นคนดีไอ้เหี้ยนี่เนี่ยชอบเป็นคนดีกูด่ามันหลายรอบละ
มันเปิดตาเขอะ
ยังไงเกณฑ์ยังไงมึงต้องเอาพวกกูออกนะเกณฑ์
มันออกไม่ได้เพื่อนตอนนี้มันออกไม่ได้
ถ้าถ้าอยู่คุมก็อยู่คุมได้กูก็อยู่คุมพวกกูก็อยู่คุมได้อ่ะ
ไอ้เกณฑ์แม่งไม่คุยเลยเว้ย
มึงลองลองประสานงานกับเพื่อนข้างนอกดิ
ผมมองว่า
ไม่มัน
ออกแบบไม่ใช่แรมได้พี่
มันมัน ไม่ใช่มันอุ้มเราอ่ะมันอุ้มเราเยอะใช่ไหมแสดงว่ามันถ้ามันโดนมันก็อยู่ในคุกเราต้องคุมคุกหรือเปล่าบาสถ้าอย่างนั้นอ่ะ ลองคิดดู
เราเราจะ
นั่นไงแสดงว่าสองตัวนั่นน่ะบาสบาสบาส สามตัวบาสบาส
เองพี่ ปล่อยพี่
บาสไปต่อยสองตัวมาละบาสบาสเก็บตัวนี้ก่อนบาสเก็บตัวนี้ก่อน สาม
มาซ้ำเป็นเบ้าเพื่อน
มึงลองถามไอ้เนี่ยเดี๋ยวอีแก่นั่นดูอะที่นอนอยู่ที่บ้าน
สวย
ไอ้เหี้ยพวกกูบูลลี่กลับนะไม่ได้สัตว์ผูกคอตายดิเหี้ย
พี่ใบพี่ใบ
เอาเหี้ยพี่ใบพี่ผมก็ตกใจหมดไอ้สัตว์
พวกเรา
จะออกไปยังยังไม่ออกไปใช่ปะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวข้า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 พี่ล็อกรถด้วย
เดี๋ยวรอพวกตัว
ถอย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 
หนังเหี้ย
ข้าให้เดี๋ยวข้าให้เดี๋ยว
เป็นเหี้ยอะไร
โอ้ยเยอะเกิน
เป็นเหี้ยอะไร
ถอยดิถอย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 ดิ
มึงให้คนไอ้แบ็คให้คนใส่ออฟไลน์ฆ่า
เวลาบูลลี่กลับแล้วไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูคอตายดิเวลาเวลาด่ากลับเป็นเหี้ยอะไรไอ้
ออฟไลน์ฆ่า
เหี้ย
คนใส่ออฟไลน์ฆ่า
ไอ้สัตว์
รีบออกรีบออกตำรวจมาแล้วยิงตำรวจดิยิงตำรวจดิ
ยิงดิ
อุ้ย
ยิงมันทิ้งได้ปะเบิร์ดไม่ได้พี่
ไปนะรีบไปนะ
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลพี่พี่เปาพี่เปาสวยสวยสวยอุ้มมานี่มา
ได้ไหมได้ไหมรีบ
ไม่ตาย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 
ยิงมันทิ้งได้ไหมพี่ยิงมันทิ้งยิงมันลงได้ปะ
กาดิกาดิ
ยิงดิยิงดิซ้ำดีกว่าเพื่อน
กูยิงก็ได้อะกูยิงก็ได้อะกูยิงก็ได้
ชุดดำฆ่าชุดดำฆ่ามันจะได้เอาศพไป
บูได้ปะบูได้บูได้บูได้
เออไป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 
เอาศพไปเอาศพไป
เฮ้ยกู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 ของมาส่งอ่ะขอแป๊บนึงได้ปะอยู่นี้นะ
ตำรวจมายิงตำรวจดิมีปืนอ่ะ
เอาไปเอาไปเอาไปช่วยดำค่าไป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 ไม่แล้วนะไม่แล้วนะไม่แล้วไอ้บัส ชุนอะชุนอะไอ้ชะอะไรเพื่อนเราปะน่ะกระสุนเหลือยี่สิบ
พี่ข้างบนข้างบน
ไหน
ไม่มีนั่นน่ะน่ะบันไดน่ะกระสุนหมดแล้ว
ไม่ไม่ถึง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 เว้ย
กระสุนไม่มีเลยนะหมดแล้วพี่
มันไม่ถึงไม่ถึงว่ะ
ถามพวกเราไหมเนี่ยเฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยไม่พูดล่ะกูถามตั้งนานแม่งพวกแม่งก็แสกกลางเยอะซะด้วยดิ
ไอ้ตัวเกียวไอ้บัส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 อันนี้ก็โง่เฮ้ยมีคนออกอ่ะมีคนออกอ่ะไหนวะ
กูกูอยู่บนบนเนี่ย
ตั้งจะเอาอยู่ไหน
เอา
อยู่ในเมืองอ่ะ
อยู่ไหนกูอยู่มันอ่ะ
เขาออกแล้วนะ
ไม่ไม่เมื่อกี้โตเกียวอยู่แล้วเขาออกไปไหนแล้ววะ
เพื่อนเราโดนห่อเยอะเลย
ไปแล้วพี่มันไปแล้วเมื่อกี้หมอมาชุบมั้ง
อยู่ในคุกอยู่ในคุก
แล้วพวกกูอยู่ในคุกกันนะตอนนี้
เพื่อนเราเป็นยากุซ่าอยู่ในคุกอ่ะ
เยอะโคตรเถื่อนป่าดิบอ่ะ
กูเป็นเนี่ยพวกซามูอะ
ไอเฉินไอไอไอเฉินรอดแล้วไอเฉินรอดแล้วยังต้องต่อยตำรวจเลยเฮีย
ไม่ไม่ไม่มีมีมีพี่เปาถ้าอย่างนั้นพี่ขึ้นไปเล่นตรงนี้ได้ปะบนข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย
ไม่ไม่มันยิงไม่ถึงบางทีมันยิงไม่ถึงมันยิงไม่ถึงในบางครั้งไม่ต้องไม่ต้อง
เพิ่มกระสุนกระสุนกูหมดแล้วเนี่ย
พี่ขับรถเลยพี่ขับรถเลย
ผมขอใช้รถแป๊บนึงครับผมขอใช้วอลแป๊บนึง
ใช้เลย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 พี่ไม่ยุ่งละ
เราเราคน
ฮัลโหลอันอันนี้บัตรบัตรอ้วนเปล่า
กูนะ
อ๋อมึงเหรอ
ใบสั่งงานเลย
พี่แหนมพี่แหนมหาเสาสักเสาได้ไหมแล้วมาทิ้งให้ผม
ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์
เสาสิบก็ได้
ไม่มีว่ะ
ข้าวไม่มีเลย
กูจะตาย
ไม่มีเหมือนกัน
เฮ้ยมึงสั่งพิซซ่ามาดิ
ตู้อยู่ไหน
มีปืนมีปืนโดน
เอ้ยมึงสั่งพวกแฮทแฮทคอมาเลย
อยากรู้ว่าพวกพอดพอดพอดมีไอดีอะไร
ไอ้บัสไอ้บัสกูมี zero point เพื่อนให้กูใช้ปะโอเคเพื่อน
ไม่พี่ตลอมาพี่ก็วาง zero point เสร็จตลอดดิ
ฮัลโหลเดี๋ยวกูฆ่ามันเองนะ
เฮ้ยกูต้องการอาหาร
โอเคเพื่อนโอเคโอเคโอเคไม่มึงฆ่ามาแล้วมึงทำอะไรได้ไวะหยกมึงก็โดนมันกระทืบข้างในเหมือนเดิมอะ
เนี่ยกูกักไว้สองศพแล้วข้างในน่ะ
ไม่หมอชุบเพื่อนมึงต้องขยับศพตลอดเวลานะหมอมาชุบได้หมอมาชุบได้
มึงตีอะไรกันวะกูงงกันหมดแล้วเนี่ยตำรวจมา
ตำรวจมาไอ้เพื่อนโดนพี่เปาพี่พี่ต้องยิงพี่
ไหนอะไอสัตว์กูไม่เห็น
นั่นน่ะ
ตำรวจเพื่อนตำรวจไปไหนยิงเนี้ยยิงเนี้ยไปไหน
พาแป้งวาร์ปว่ะ
ตัวลำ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 
นี่นี่ตัวหนึ่ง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 ไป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 
เอาเหรอครับปลดล็อกข้างในปลดล็อกข้างในเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไป
โดนตีในคุกนะโดนตีใน
ครับผมว่าครับครับโดนตีโดนตีครับ
ครับว่าไงครับผู้ผมแบ็คแมนนี่ครับ
เพื่อน
พี่เพื่อน
ตายปะ
แถวนี้ผมนี่ดิ
ผมใหญ่ด้วยดิ
เฮ้ยทำไมตัวเขาเป็นไรอ่ะ
ใหญ่ด้วยดิ
เฮ้ยมึงเอามีดหยอดยัดเลยมึงเอามีดหยอดยัดเลยสวยแบบสวยแบบ
เจ้าที่แรงกันดิแถวเนี้ย
โคตรเยอะเลยเรา
ไอ้เหี้ย
แล้วปล้นตำรวจได้ปะปล้นปล้นปล้นไม่ได้ใช่ปะปล้นไม่ได้ใช่ปะ
พวกกูดีเมสมีอะไรป้าอยากได้ก็มาปล้นเอาอ่ะ
ปล้นได้ปะปล้นปล้นตำรวจได้ปะ
มาอีของตำรวจอ่ะบนไม่ได้พี่บนไม่ได้
เอ้ยพวกกูดีเมสมีอะไรป้า
ตำรวจลงมาอีกท่านละอีกนาย
ไอ้บ้าสบ้าขอของเลยดิกูไม่มีของแล้วเพื่อน
เฮ้ยเอาเอาศพตลอด
หายแล้ว
เฮ้ยตลอดอยู่ข้างบนมันจะยิงสวนแล้วนะมันจะยิงสวนแล้วนะ
เถื่อนเนี่ยเถื่อนเนี่ยพี่ถ่ายเยอะเลยคืออะไรวะ
โดนข้างบนอ่ะ
ฮัลโหลไม่เล่นกับตำรวจนะเว้ยเพื่อนเก็บเก็บของไปตีมันนะ
ให้ศพตำรวจไปเลยให้ศพตำรวจไปเลยก็ได้เนาะเพื่อนเดี๋ยวไปเอา
เออไปเลยไปเลยพี่รอละพี่เบรกละพี่เบรกละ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 เรารอตรงนี้เรารอตรงนี้เราทำอะไรไม่ได้เลยเฮีย
พี่ตู้ มันมาเต็มเลยพี่ตำรวจมาเต็มเลย
อะไร
ตำรวจมันมาฆ่าเรา
ไม่มึงอย่าหนีเยอะมึงแค่ออกวงแดงพอ
เออเนี่ยเอามาตรงนี้พี่นี่ตรงมาตรงนี้
กูก็ตกใจหมด
พวกเราเนี่ยตรงเนี้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมึงขึ้นไม่ไม่ไม่มึงขึ้นรถแล้วมันใช้วอลได้ปะ
ได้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 
เราไปคุยดู
ไอตอนไอตอนรอดก็โดนหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ยมีมาหมดเลย
ฮัลโหลฮัลโหล มึงต้องมาแบ่งแบ่งคนมาช่วยเพื่อนแหกคุกนะเว้ยเสาสี่
มันอยู่ข้างนอกเยอะ
ไม่มึงฟังกูฟังกูก่อนเสาสี่กูสั่งให้ตำรวจคุมแล้วกูบอกเสาสี่พวกกูโดนดัก กูบอกกูบอกรองผบเรียบร้อยแล้วกูคุยเสวนากันเรียบร้อยแล้ว
ฮัลโหลคนชื่อโตเกียวอยู่ไหนอะคนชื่อโตเกียวอะเขาไปไหน
ในคุกมีแต่เรา
ไอ้บางบอลได้ไม่เอามาที่มึงเอาดิ
บอลไม่บอลไม่บอลเฮ้ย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 
อีกดิ ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไหนวะตัวไหนตัวนู้นป่ะตัวนู้นป่ะตัวไกลป่ะตัวไกลป่ะ
เฮ้ยเอามาดิเอามาดิเอามาดิ
ไม่อยากยิงแล้วอ่ะเปลืองกระสุนวะกระสุนจะหมดแล้วอ่ะ
อ้าวอ้าว
แม่งแดนแปดเดียวแม่งแดน
เหี้ยอะไรเหี้ยบอลเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยบอลเป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้กาก ฮะไอ้กากบอลเป็นเหี้ยอะไรมึงคุยอะไรไม่ใช่บอลไม่ใช่
เฮียตายไปดิเฮียโดนกูนี่แหละสัตว์โดนกูนี่แหละเฮีย
ไม่ใช่บางบวมมะเนี่ย
ไม่มึงมากูไม่มึงมากูอย่างน้อยไม่ได้ออกไปก็ไม่โดนอุ้มเว้ย แค่นั้น
เฮ้ยแล้วใครโดนวะเพื่อนเราอ่ะเพื่อนเราใครโดนอ่ะเพื่อนเราใครโดนอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่างมึน
ปล่อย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 ครับน้ำมันได้จับ
ไม่ไม่ไม่
จับเลย
ไม่ไอ้คนข้างบนเดี๋ยวมันก็กลายมาเป็นแดนสี่เหมือนเรา
ใช่ใช่เดี๋ยวมันก็โดนสับ
มันก็กลายเป็นแดนสี่เหมือนเราแล้วพี่
เพื่อนเดี๋ยวไม่ถ้าอยากถ้าอยากตีพวกกูมึงก็ผ่านตลอดไปให้ได้ก่อนนะกูบอกก่อน
เชื้อไวรัสอะไรอ่ะ
นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน
เหี้ย
ตำรวจเยอะมากเลยนะ
สกอตดากอนนี่อ๋อสกอตเราใช่ป่ะ
ตอนนี้กูรู้สึกไม่กลัวอะไรเลยว่ะเพื่อนไปหากระทืบไหมล่ะ
เอารถนะครับเอารถนะครับเฮ้ยตลอเอารถมึงเอามา
เอารถของคนคุกเฮ้ย
ใจเย็น
ช่วยชุบดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
เดี๋ยวใจเย็นกันเจน
เมื่อมันยึด